พอทานได้วันสองวันเรารู้ว่าเส้นตามตามเส้นที่มันยึดยึดเนี่ยมันมันคลายลงนะคะเส้นเส้นนะคะมันมันมันคลายพอคลายปุ๊บมันมีอาการปวดมากปวดจนทนไม่ไหว
ครับ ประสบการณ์ผู้ใช้ผลิตภัณฑ์หนึ่งในโครงการสมุนไพรแพทย์ทางเลือกวันนี้เราเดินทางมาที่คลังฟ้าใสสมุทรสาครครับเพื่อทราบประสบการณ์ดีๆกับคุณแม่ตวงรัตน์เมฆยิ้มสวัสดีครับคุณแม่ขอบพระคุณที่มาร่วมรายการนะครับเอ่ออยากให้คุณแม่ได้เล่าถึงปัญหาสุขภาพก่อนที่จะมาใช้ผลิตภัณฑ์ของบ้านเราคุณแม่มีปัญหาสุขภาพเรื่องอะไรบ้างครับ
ค่ะ ก็มีสุขภาพเกี่ยวกับการที่เป็นเข่าเสื่อมนะคะเริ่มแรกเป็นเข่าเสื่อมนะคะ
เข่าเสื่อม
แล้วก็ด้านหลังนี่ปวดนะคะก็จะไปซื้อยาตามร้านยาชุดมาทานนะคะพอทานมากๆปุ๊บมันก็เลยกลายเป็นนิ้วมือล็อกแล้วก็เป็นพังผืด
ครับ มือล็อก
ค่ะ
ผังผืด
ค่ะ แล้วคราวนี้ไปที่โรงพยาบาลหมอก็ฉีดยาข้างนี้ให้นะคะเสร็จแล้วพอวันเป็นข้างหมอบอกต้องผ่าพอผ่าเสร็จแล้วเรามีอาการกลัวเราก็ไม่กล้าใช่ไหมคะ
อืม ตุอืม
ก็ เอ่อก็เกิดอาการกังวลขึ้นพออาการกังวลปุ๊บทำให้เรานอนไม่ได้เสียงเราก็แหบแห้งค่ะพอแหบแห้งเราไม่ทราบว่าอาการข้างเคียงเรามีอะไรเราไม่เราเป็นคนไม่ชอบหาหมอนะคะ
อืม อืม
ก็มีคุณอัครชัยนะคะได้นำยาเถาเอ็นอ่อนมาให้ทานนะคะ
ครับ
พอทานขึ้นพอทานได้วันสองวันเรารู้ว่าเส้นตามตามเส้นที่มันยึดยึดเนี่ยมันมันคลายลงนะคะเส้นเส้นนะคะมันมันมันคลายพอคลายปุ๊บมันมีอาการปวดมากปวดจนทนไม่ไหวปวดจนเหมือนกับจะทิ้งยานะคะแต่พอคุณอัครชัยบอกให้ทานต่อไปเรื่อยๆพอต่อเนื่องไปรู้สึกว่าดีขึ้นนะคะพอดีขึ้นปุ๊บอืม
ครับ
เสียงที่เราแหบแห้งมันก็มีเสียงปกติเวลาใครโทรศัพท์มาเราจะบอกแค่นี้นะแค่นี้เพราะว่าเวลาพูดแล้วมันดึงเสียงเรา
อืมเสียงไม่มี
ค่ะ แล้วอาการเวียนหัวก็หายขึ้นนะคะจากอาการเวียนหัวเสร็จแล้วมันมีอาการคลื่นไส้เหมือนกับคนเมาอยู่ตลอดเวลานะคะเพราะว่าเราอาการข้างในเรามีอะไรเราไม่ทราบนะคะแต่ยานี่ทานแล้วรู้สึกว่าในตัวนี้โรคทุกอย่างเลยอ่ะมันเป็นขึ้นมาโดยเหมือนกับว่าเราจะต้องไปหาหมอต้องไปโรงพยาบาลนะคะแล้วพอเราอ่านในฉลากยาก็อาการเราเป็นมาก
ฮะ อืม ครับ ครับ
พอพอเราทนทานไปสักสองสามขวดอาการก็ดีขึ้นนะคะแต่ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้หยุดยานะคะยังทานอยู่แต่อาการตัวเบาจากคนที่เดินค่อมๆหลังค่อมอ่ะก็ไม่ไม่ค่อมนะคะ
อืม อืมไอ้ตัวที่ว่าเป็นผังผืดที่ต้องไปหาหมอที่หมอจะผ่าเนี่ยตกลงได้ผ่าไหมฮะ
ไม่ได้ผ่านะคะ
ไม่ได้ผ่ามันมันไอ้นิ้วล็อกที่ที่เป็นเนี่ยตอนนี้มันมันหายไปเลย
ค่ะไม่ได้ผ่า ไม่ไม่หายเลยค่ะเพราะว่าพี่เป็นคนขับรถ
เป็นล็อกล็อกกี่นิ้วฮะ
มันเป็นหมดเลยมันกำเวลาขับรถนะคะเวลาขับรถเราจะต้อง
ทั้งหมดเลย อ่า
บังคับมือมากๆค่ะคือแต่ถ้าสมมติเรากำแบบนี้มันไม่ได้มันเราแค่นี้
ครับ ครับ อ้าวไม่อ๋อฮะ
ใช่ไหมคะแต่พอเราทานแล้วเราแบได้
ตัวนี้ไปแล้วตัวนี้คือปกติแล้วตัวผังผืดที่เป็นแล้วฮะ
ค่ะ ค่ะ ฝั่งเพื่อนก็ไปหาหมอหมอบอกว่าคือหมอนัดแล้วนัดอีกอ่ะพอหมอพอเราไปหาหมอข้างหลังหมอบอกว่าไม่เป็นอะไร
ครับ ไม่เป็นไรเลยอ่ะอ่าฮะ
ค่ะ คือจากอาการที่ข้างนี้มันมีประวัติว่าจะต้องผ่า
ครับ
ค่ะก็เลยไม่ต้องผ่า
เอ่อ
ค่ะ
สมุนไพรที่ใช้เป็นตัวอะไรฮะ
ตอนแรกใช้เถาเอ็นอ่อนแล้วตอนหลังทานคู่กัน
เถาอินอ่อน ทานคู่ทานคู่กับอะไรฮะ
ค่ะ ทานคู่เถาเอ็นอ่อนกับพิงนภานะคะ
กับพิงนภาทานคู่กัน
พอเมื่อก่อนนี้หน้าจะดำแล้วก็มีฝ้ามากใช่ไหมคะพอทานตอนนี้ใครๆคือคนข้างเคียงเห็นเราเนี่ยจะบอกว่าหน้า
อ่า
ฝ้ามันจาง
ครับ
คือเราป่วยนี่เราไม่ได้สนใจเรื่องว่าผิวพรรณจะยังไงแต่คนรอบข้างมองเห็นค่ะ
อืม ครับหลังจากทานไปที่ที่มั่นใจคิดว่าอาการดีขึ้นหรือว่ามีสุขภาพดีขึ้นนี่หมดไปประมาณสักกี่ขวดครับ
ก็ อ๋อถ้าตอนนี้นะคะ
ฮะ
ตอนนี้สามสิบกว่าขวดทานเรื่อยๆค่ะเพราะว่าสุขภาพเราคือยาตัวนี้มันแบบว่าทำให้เราเหมือนกับว่ามันกระชุ่มกระชวยขึ้นมาก็ยังทานอยู่เรื่อยๆค่ะ
อืม ตอนนี้ก็คือมั่นใจสินค้าร้อยเปอร์เซ็นต์ละ
ค่ะก็คือไม่ต้องไปหาหมอแล้วเราทานยาตัวนี้
<laughs> ครับครับท่านพี่น้องสมาชิกครับ จากประสบการณ์ดีๆของคุณแม่ที่ได้เล่าให้เราฟังนะครับเดี๋ยวเราไปฟังดูว่า สินค้านะฮะสมุนไพรเถาเอ็นอ่อนและยาสตรีพิงนภาไปแก้ไขปัญหาสุขภาพให้กับคุณแม่ตวงรัตน์เมฆยิ้มได้อย่างไรจากที่ปรึกษาฝ่ายวิชาการอาจารย์หมอพลเดินสายกลางเชิญครับ
ตอนนี้นะครับอาการที่เห็นชัดเจนก็คือสามารถเดินขึ้นบันไดได้โดยที่ไม่เหนื่อยเนื่องจากว่าเลือดสามารถไปเลี้ยงสมองได้ดีขึ้นระบบการไหลเวียนของเลือดดีขึ้นร่างกายมีการบำรุงจากยาน้ำสมุนไพรเถาเอ็นอ่อน แล้วมีการปรับสภาพร่างกายเกิดขึ้น ทำให้ความเครียดลดน้อยลงไปพอเครียดน้อยลงไปแล้วการนอนหลับก็ ดีขึ้นเพียงพอทำให้ระบบการไหลเวียนของเลือด ดี นะครับเส้นเอ็นที่เคยยึดในยาน้ำสมุนไพรเถาเอ็นอ่อนก็มีการคลายกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นอยู่แล้วทำให้การปวดเข่าดีขึ้นส่วนเสียงแหบ นะครับเสียงแหบร่างกายพักผ่อนน้อย มีเรื่องมาจากความเครียดนั่นแหละ เป็นสาเหตุจึงทำให้เสียงแหบเนื่องจากว่าพักผ่อนไม่พอกล้ามเนื้อเส้นเอ็นที่ มีปัญหาอยู่การขึ้นบันไดไม่ได้กล้ามเนื้อ ยึดเส้นเอ็นยึดตอนนี้เส้นเอ็นก็ยืดแล้วนะครับสามารถ ใช้ชีวิตได้ตามปกติรายนี้เนี่ยแนะนำนิดนึงว่าควรจะดูแลร่างกาย ต่อไปโดยการใช้ยาน้ำสมุนไพรเถาเอ็นอ่อนอย่างต่อเนื่องนะครับระยะเดียวเดี๋ยวร่างกายฟื้นขึ้นมาแล้วการใช้ชีวิตก็จะเป็นไปตามปกติครับ
ท่านสมาชิกครับในส่วนของสินค้านะครับบ้านของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นยาน้ำสมุนไพรเถาเอ็นอ่อนยาสตรีพิงนภาเครื่องดื่มน้ำสมุนไพรเฟมิลี่นะครับ จากประสบการณ์ที่ผ่านๆมานะครับหลังจากสมาชิกเราได้มีโอกาสได้ใช้ได้ดื่มได้ทานแล้วนะครับสามารถที่จะแก้ไขปัญหาสุขภาพสามารถที่จะทำให้เขามีสุขภาพที่ดีขึ้นเหมือนกับคุณแม่ตรงรัตน์เมฆยิ้มนะครับคุณแม่ตอนนี้ก็มีความมั่นใจสินค้ามากขึ้น
ค่ะ
นะครับก็ยังไงอวยพรให้คุณแม่มีสุขภาพดี
ค่ะ
นะครับแล้วในโอกาสหน้าหวังว่าคงจะมีโอกาสได้มาร่วมรายการกับเราอีกนะครับพี่น้องถ้ามีรายละเอียดนะครับจะมีประสบการณ์ดีๆอยากจะแบ่งปันนะครับท่านสามารถส่งเรื่องราวดีๆของท่านมาที่เบอร์หรือหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับแล้วเรื่องราวต่างๆครับหลังจากที่เราจะส่งทีมงานไปสัมภาษณ์นะครับไปบันทึกภาพเพื่อเป็นวิทยาทานให้สำหรับหลายๆคนที่มีปัญหาสุขภาพหรือคนที่อยากมีสุขภาพดีได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ดีๆสินค้าดีๆหนึ่งในโครงการสมุนไพรแพทย์ทางเลือกของบ้านโรจนพัฒน์วันนี้ขอบคุณคุณแม่ตรงรัตน์เมฆยิ้มครับที่มาร่วมรายการนะครับพบกับเราได้ใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ